ยุดไ่เบาอนาะเีย่าใน่มักอา่งคีื่อเนาะนี่ตันมานตนางไหือเลยปั๊บอออะไรปั๊บ้นสาก็ไ้

ไปหูพัดต้องแน่หีฮึแอบหล่อเว้ยมันถ่ายพันรอยอยู่แล้วพีกรอยมีเ <filho> ลือดหูเนึ่ง สงเอาไสร็จดีพ่อแม่พี่น้องพบไปสุขุสุขคนวันนี้วันนี้จะมาถ่ายแบบลังพงเงานเพลงเศร้าขงคนนะพี่น้องวัวไม่ชุดไหมฝากหักเศร้าของคนแต่งด้วยส้มเผ็ดทรรเอางาหอมด้วยส้มเผ็ดที่เก่าพี่น้องวัวแล้ะยางพี่น้องเบิกไปตรงกันขั้นตอนการถ่ายไม่ได้พี่ชายไปอี เอกคืออยู่นี่พี่ดอกพี่เอกอยู่พี่นี่พีเอกก็ได้เอกสุดหล่อก็สดสวยพอแล้วพอแล้วาเสือห่อลิสไันไ้ก่อนสักสากคนดีปุ่นมังมัห้าวันสองอายนั่งอยู่เลยกะไปถ่ายต่อสิเขายางม้าหัดล่าเว่าห้าหนึไปได้เยป ตัวไคอนด้วตัวหีืออะไนะแล้วก็อลไหามตัดนะไอคอนด้กัข้ามาทานจะตัดเปนทายไ่สุดเลยอะรถอะรถรถมันเด้งไ้ชื่อกอง่อเองกองพ่อพ่อเองนะข้าวม่ทามซาวได้เนาะนี่เลินวานี่าย่ดูเลยนะ อันนอสลงอันหลังราคาสงโอ้เสลง่ด้ปบ่าาาโอ้กล่องเขาสวยกล่องไจีอยูล้วเตจะได้บอกงแม่คกต่ายทำด้ยนคเดี่งคนก็ดีเคยสงคนคเดียวก่อนเลยคุณเียวได้้เดียวจ้าเจ้าลยกับเจะได้ก็บอกง่ยแต่ยงนประจับอยู่ไ่้บ่ก เราเแบบนี้้หแบบนี้จะได้ยิ่มสันรถว่าเชือเสียตัวเห็แบบคอเพชรคอลกันนะเอากรยางมากเลยางมากมาเชืเข่ากระโม่เขย่กระมูให้มัเสือยางมากเลยกะเอ็นที่มัเสือกหายห้าถ่ายหูตั้งนานเลยกัมาเห็นลกะอะไรเอาไม่ถัดไปออกเยอเล่ากระหนังกระมูเล่ากระมูเนี้ยกระโไปเลยกระโม่มากกระม เรามื้ออย่างมากไปห้ามยืดทายเลยาปุนงทีเท่าน้องจ้า้เาเตคือเจากับเจาเบิรงนู้เลย่าซับเกเบิรนมนออกแบบทำทายิมกันะคือพระเอก MV และอเตจะื้อว่าชครารองก่องนนั้นกล่องนบก่อน้ยบ้า มันมื้อตอนตือนดูดิวากระจาก่องเื่อมหปลอยนะวันแรกเราไมนรถเชื่อมโอเคโอเคบอกด้วยถ่ายนะเป็นก๊อกตั้มเข้่เ็นบ่เห็น

ติดนามันี่มึงกองนี่เพื่อนมึงตาสองมือเราได้เพื่อนตาเฮ้ยสุนี่พีแต่ว่าลงลงไปเพิ่มและลงมึงลงไปทั้งคาทั้งลุ้มนะครับนี่เขาถ่าอยู่เถิงมุมทั้งนะไอ้นี่

วห้านี่ยดับวห้านี่ยว่าไม่ก่อนเลยไปเจ้าไไปมซ้อมจอมไปสทีแดงมาถ่ายนะจน่าจะวะตามันจีแบบตอนแรกของพูดดีเขาวะตอนสาวตอนสาว่เล็กส่วแต่สาวยังไงถ้าตกงานก็มาถ่ายไหมเอาไหมนะอาไไหมดีเ้อ

มันยังกันมาได้แค่นมาได้แค่มาดีมาดีเซียเซียไทยหูให้ให้สองคนเนาะเซียมาไทยหูไทยหูสองคนรายการให้ให้สักพูดบ้างเอ็นกี้ถ่ายให้คุณครูนะเออไม่ใช่อะไรเออเขาเขาสีนังเลยเอ็ดนกี้เอ็ดเลยนะเอ็ดนกี้เอ็ดเลยให้กางนังบ้างเห็นแล้วเย็นเลยเห็นแบบเย็นแบบ กอแบบคือถ่ายนะนี่คือตายเจ้าอกกับเอ็กค yeah, yeah. ือคือถ่ายใช่เอาเปิดกล่องคือจริงเลยนะเอ๊เปิดกล่องคือจริงเลยกระเยอะๆตัเบี้ยไม่ยินมะเธอนี่ไม่ยินเบี้ยตอนนี้เฮาวกำลังถ่ายเอ็มบีเพลงสาววังโคตรี่น้อกแต่ว่าของอาจารย์สมเพชดเพ่นเน้องเพ่นกำลังถ่ายเอ็มบีสี ในพังไม่ไหวนี่แหละพังหักเสาบางโคนแต่งโดยอาจารย์สมเพ็นเกาต่แองตเเก่นแล้หนจะมาเอาสกี่เอาสัพี่แบบเอาเห็นเห็นเลยเห็นต้องตีนเห็นรูนะตีนก็ได้สเด้เหน้กากผลงาน สองยูทูปไปหน่อยบันเทิงนี่เล้พี่น้องเขาที่เขาส้มและเขาที่ตามเต็มเรีองอยู่หันเบื้องล่างก็อยู่ฮันกินเบียร์น้ำพร้อมแล้ว่นเองพี่น้องนับได้นับได้สองชับชับไม่ถูกวะแฮมแฮมูเสียหันไปไปบอกพราพูดแ้วะ ไาย B4 ซีมอสิไายกบผู้า่ารัเนาะอะไรับไมไม่พัดกได้ลเอมามามานั่งกันกันมั้ตะบองห้นตะเป็นเป็นเป็นกโตกโตะบอูยมันต่อเนืองเลยะวะหรือว่าเอาเปคลิปพได้รล่ตง่รงน้ น่สองสมสักไวิใหม่มากเลยเนาะยี่บสิงย่อยอเอายอย่อบุตกท้ายกัได้

น่กตาลดพ่อนีมาตังวันนี้นี่เจ้าเนยพะผ่านเจ้านไี่เยเป็นนตาลายเลยโอ้แต่นาแพงต่ดองนาแพงัจ้ามาใช่รตอนนี้ฮะมันกินเหล้ากินเลี้ยงนะผมกลังนี่เนยเห็นพ่นี่มกลับนี่ พายกบีผักชองเนาะผักชองพาอกบีอกหักจากหนองพอนทิ้ในกลางทางจากหนองพอนแต่งงานแล้วก็อกหักเลยทิในกลางทางเพิ่นไปเก็บเอาหมือนเด้เดียวขากรตั้ใส่เลยตอนนี้กำลังสีหัวหัน

เอายางโลดไปแบบไปแล้วเขาตัดขับไปหาหันเออไปเขามาเนี่ยเมือนเหร้บบอมาเลยวะไทยนะครับเขามาสมวิววันอัมพาพ่อหนึ่งช้อนแอรีเฮา ทีนี้มาแล้เขาไปถ่ายกองคุณจริงผ้ากระยางไปโนยางปหลุมไปหาแออไปหาทางไงทำปะเคมอเดอเ์แบหนึ่งสองสามแอคชั่นนี่ลงลุมก็ได้โอ้ธรรมราตอนถ่ายลงลุมอยู่บังต้องถ่ายอยู่ลุมสุดท่เก้าคือทำมนี่ยื่นนี้ยื่นนี้ม่ยื่อนนี้อย่าแทงล่วงะลเองเลยจะเกลือ ه, นี่ยืดยืดะขไรนี่ยืด้ขไรนีนนนน่เอาว่าขาไรนี่ลเออไมา่นห1่องเอลดกือเลยปยะลงลงไอเพชลงไปลอยในน้ำป่ะ <c oughs> เกื <c oughs> เอลงน้ำไน,นป่าิมากว่า เกือมี้องมุมนี่เือ่ถึงเ่าแล้วเอี่ปามาเเดี๋ยวเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวเเ้ยอเดี๋ยบนี่แม่ร้งอย้วาเดินลงไปเด้อเวลาเกือกนเี่ยากันเลยกัน้ต้ตนอัน้าวึกนี่ไวางาวายาคไเนนเออค่อยๆเกือกนได้เพิ่มาอีชันเลยเือิมเนมหาาไิมเือ

แบบอันนี้ด้วยฮ็ดเอาแบบแบบว่้สาวอยางไรก็แบบผู้บ่าวคอยจับมือนะแบบจะจะจีบนะเอยไได้งไ้คือเอาบมบ้มาเดเออมันขั้นวอบไปสิลินโมเป็นนด้ปะนี่ยสมนีบทเนาะอ๋อชุดตวเยแล้ว เสือมีแต่ชวนเราขึ้นเพิงบันเนี้ยเออเออเออประมาณนี้แเลยชวนแล้วมีจับมือขึ้นเลยใจจับมือของภาคยานกันเลยเด้อมุมนี้คักเลยคักเลยยางเลยเนาะเด้อเจ้าเจ้าเนมน้าตอนนี้เนมน้าเสด็จว่ะเนื่อสองซ้ขึ้นเลยยางก็อเนาะ ้วนเนยยื่นเด้หอดปายฮะถ่ายไหมเกือไม่ปานี่ได้เราไม่ไยื่นฐานนะฮะนะฮะเขาเตายางไปยางไปแล้วก็เขามีผักก่อนี่ยเป็นถ่ายเอาหลัดต้นสีหอนเกือไม่ปาเลยเกานปาถ่ายใ้พูเออเกือไปเองนี่นี้เนี่ยเพานี่วนี้เองอพี่้อง ตอนนี้เงล่างเขาเกือทั้งทั้งทั้งเนาะนี่ก็ช่างป่านี่อื่นเขาชิมาตึงแห่อานิเอาหมองมานิเอาหม่องมาหิข้าวหมอแปดอะไรห้่มปลอยู่สังหุมเี้ยโอ้โอยเมยป่าตอนนี้ได้หวกอนถึงม่องนะเียวโดนนี้เอานี่หลักอี่ขนาดน้ หอนถ่ายถ่ายถ่า่ายเออถ่ายแล้วจุ่มอันนีช็อตไบ้งอะไเยขึ้นักดเลยไอเได้ิบชฮะมีแต่คนไม่เคยผ่านเลียงเลี่ยงกี่โมงก็นั่นแั้ะวมีแต่คนไม่เคยผ่านไง เราก็เคยสักยาบกชินเข็มหนึ่งยังเลือกเข็มช้องนะเคยมาเที่ยเลยเราผพว่าคุณเคยยังไม่เคยนะเอาไปช้เอาไปใช้ผูกสาบพันเลเอาคันเดี่ยวบ่มาไม่ันสิ่งต้นนี้เขากาสีไปทายอยู่เซง ว่ามือนี้มือกล้องอาจเชมน่ะเอาเพื่อให้ถ่ายเอาอันมันเป็นอันหนึ่งของมือเจ้าหอดอันนี่หอดเมืองหนึ่งชี้เนี่ยับถ่ายโอ่งมังแบบถ่ายทางดำแล้วก็ถ่ายโอ่งมังแล้ววันนี้ถ่ายเอาไปด้วยหนึ่งแล้วก็คคััดลไปถ่ายเอากอกอยู่นะถ่ายอย่างนี้เหรอเนี่ยเลยตอนนี้เขากำลังอยู่กับเชฟพี่น้อง มือก่องให้ได้อยู่ตรงไหนต้งไหนชืมแห้งเลยหายเลยเป็นกลมเอนเกลือร่หันตากลือไมกว่าแล้วก็นั่งยืซืนั่งนับแบบนั่งรแวนั่งพี่ชิบข้า ม่อนกางนาเลกะม้อนี่ก็ถ่ายหูแล้วก็ไม่เบิ่นกันเอานเดี๋ยวพับกถาเลยก็ม่เห็นชื่เบิ่งกันนะแล้วนี่เลยก็ายอวไานังเอกก็ยืนอยู่พีนเอาโทรศัพท์เาเอากลองล้ถือกลองมาเอโทรศัพท์ไเออทรันเออกไกรกไกะกรกไรกก

ม่ได้เอาอลอยหนามกำแพงเนาะบ่อยัเมื่อก่อนเมื่อก่อนขี่หื่อเนาะอันี้เป็นเวรบังเชียมามลวดีขี้ลงนะเขิมาใแล้วยินได้นในเบ็ดับลงเอาลัลุมอีกนี้มันช่งชุงสองมบาทก็่ด้อทำนี่ไบาทเดียวกัพเอามาแ่เก็บใแม่ แจกบันตายเมาเหรจุบเเ็นหุงไปแกงแกงไปอะไรแกงแกงลุงจะถ่ายแกงห็งกอนตุ้มหนึ่งสองสามยิ่มเลยะชือเอาถายแกงทีนี้แกก้อรนะ Anh hưởng của chị tao lắm được. Hãy nào, mình. Hãy nắm được. Gemo quay ghênh. Anh hưởng. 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 บวชมันควจะผักเลยนะเออบวชผัะจะได้มันเพ็นเพ้นผักเพราะเขาเกาะมั้งวะผักสักชิดตอนนี้เฮากำลังอยู่เซ่ซ้ำซ่อยพี่น้องประกำวะประกำวะอ๋อเคยหาเสากินเ่าแล้วสิเคยหาเสากินแรงแล้วมันบูดตอนนี้เฮากำลังมาถ่ายวี่เพลงเสาบางโคนเนาะอยู่เซนซ้ำซ่อยฮะแต่งด้วยอาจารย์สมเผ็ดมำงงซะใช้คนแต่งคนแต่ง ก็แต่งก็คือผู้นี่แหละมือกล่องให้แล้วน่ะผูกกำกับเนาะมาหามือกล่องเลยไหมนี่แหละมันสุดยอดแต่งเองห้องเองพี่น้องไม่ว่าทายมือดีกับกำกับเองค่ะอันนี้ผู้ซอยผู้ซอยผู้ซอยเพิ่นผู้ซอยเมาส์เฮ้ยผู้ซอยเนี่ยอื่นเห็นเห็นได้ได้เหล่าต้นแรกนหมครับนี่ต้นมาต้นต้น <ro> mm ย่างไหวขนาดคือเลยั๊บอาวรนะาปับช่าก็ได้ขึ้นลวคนมันคือเวยง้ัอ้วนไม่มอเโอ้ยมิเอาเอาเบื้องล่างผานแห่แห่ด้านได้โอเคล่างหนึ่งอีกล่างหนึงได้อล่างข้างล่างมันล่งนึงได้เลยจิเืล่งขึ้นนะมีแต่ต้นเร่งมีแต่ตนเรันตลวเร่ให้เพิ่นเพื่อนพักพักโพักโักในเพื่อนอะไร้ดอกกันนี่งนเพื่อนทำมาด้้ยังยังยังคลิปหนึ่ง ตอนเราเน่ำไม่ใช่นี่อยู่หาดมีแตเอาเอาอยู่ไปได้เราอยู่หงกนมีมีแต่เอาอยู่ห่างนเส้ผ่าไดีเสนเนาไดวเาตัดคุณทำไเตราเรื่องขอนัเงือนนันเนาะเมื่อเมื่อคุณไม่ได้นี่เบื้องเบื้องไรเบื้องนี่บริเวณอเกด้องนี้กไ บอกวิธีาาได้จับมุอกงบอกวิธีได้ไหมเห็นเห็นคลิปได้เห็นนั่นหรือยแนั้นอะคล้ายๆแบบนี้นนังนะมาสิเปิดเดทบกนมนาเน็มนาก็เลยก็ยิ้มลกแเน็ใส่ลก็คุนี่เห็แบบเกินๆไเกินๆเฮอส่งกันเ้เฮค้ๆแ้ั้เยเฮืยมส่งเน็เขาใกล้ๆกันไเ้เใ้กัน

เอาโอเคโอเคได้ได้จบเสียทีกลับไปตอนนี้เอากงอ่เออเออไปไปด้านตอนไปพี่น้องอยู่บ้านทางเหนืออีกแต่ว่าตอนเอาเอาตอนแบบว่าอยู่เซ่ยงเนือป่ะนี่ผ่านไปดำเลี้ยงกุเลี้ยงพอแล้ว